รถอะไรเอ่ย น่าจะเกี่ยวกับไร่องุ่นนี่แหละเนาะ รถเก็บองุ่นเขาเหรอ
Kaban bondjäveln.
กลับบ้าน พี่วันบอกให้กลับบ้าน ว้าย ดอกไม้สวย
Oj.
อุ้ย บักอือฟักทอง ว้าว ขายฟักทองค่ะ ดูไร่องุ่นกันให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยจ้ะ ไร่องุ่นกับแม่น้ำ <laughs> มีอยู่สองอย่าง ดูกันให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งเลย มันดูสะอาดตาดีจ้ะ ดูโล่งๆ เป็นแปลง เป็นพืชๆ ได้มาแล้ว ถ่ายคลิปให้จุใจไปเลยจ้ะ แต่จะลงหมดไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ลงให้เพื่อนเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยจ้ะ ให้เพื่อนเลิกดูช่องของเราเลย <laughs> ฮิวฮิวสวยไหมสวยไหมไร่องุ่นค่ะไร่องุ่นประเทศเยอรมันจ้า เมืองอะไรเบิ้งไม่รู้จ้ะ เพราะว่าหลายเมืองเหลือเกิน เราไม่ค่อยคุ้นชื่อเราก็จำไม่ค่อยได้จำแค่ชื่อของแม่น้ำโมเซน เขาตรงนี้สวยเด้อ เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน มีแต่หินจ้ะ หินทั้งนั้นเลยป๊อดคือครอระดมอัดอูดละเด็กอุ๊บแม่
Ja,
อูถูลิก
Bergsklättrare.
เหลือเชื่อว่าเขาขึ้นไปปลูกกันยังไง โอ้ยเนาะ
Jag ska ju plocka socker.
เออ ตอนปลูกก็ว่ายากแล้วตอนเก็บล่ะคะนี่เก่งกันจริงๆ ทำทางขึ้นไปดีๆจ้ะ ทำบันไดขึ้นไปอย่างดีเลยนะ ดูภูเขา ความแบบว่า อุ้ยดูเขาไปปลูกบน โอ้ย
Längst ut på toppen där uppe.
ขึ้นไปปลูก ได้ยังไง
Det är spännande att plocka längst upp där.
ไปเก็บยังไงอะ <laughs> ปลูกแล้วขึ้นไปเก็บยังไงก่อน โอ้ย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 คือเก่งแท้นู่นสะพานใหญ่ๆบรูสะพานใหญ่ของแท้นู่นน่ะ สูงลิบเลยป้าดที่ถูกคนประเทศนี้ก็เก่งจริงๆ อะไรเนี่ย สวยนะยัง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเขาไปปลูกองุ่น องุ่นบนภูเขาบนหินรถอะไรน่ารักจังเลยโอ้ย เอ้ยเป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 ย
Jävlar vilken bro. Det är ingen bra hoppa ifrån. Den bron.
ไง
Den var hög.
สะพานที่ สูงมาก เอาล่างเรือเหรอ ล่างเรือกันอยู่บนถนนเลย <laughs> โอ้สะพานสูงมาก
Allting är
ป้าดกี่เมตรเนี่ย สูงมากๆ ป้าดถูกมองไม่เห็นรถข้างบนเลย เบียดดูฮึก
Nej, inte en aning.
ถามพี่อ้วนว่ารู้ไหมว่าสูงกี่เมตรไม่รู้ค่ะ อย่าไปนู่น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 
Måste vara 100 meter.
เป็น100 เมตรแล้วพี่วันว่า บาด ดูไล่องุ่นต่อ ทางขวาเป็นไร่องุ่นบนเนินเขาก็เป็นไร่องุ่นตรงร่องก็เป็นแม่น้ำจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า